กราบสบายดีพ่อพี่น้อง FC ของตุชิตเบอร์สุขุสุคนบวชชิวภายในประเทศระคะต่างประเทศโดยกระยิ้มดีตอนหับขอชูช่องตุชิตท,ทีมงานใครยเดยขเดีแกบอีกแล้วเนาะพี่น้องเอยทีมงานใคายีดครยเดขีแกบอีกแล้วเนาะโดยทุกคนเมื่อนี้ตุชิตกะได้มีโอกาสอ่ามีเวลาก็เลยมาแวะ ยินดีนำมาบ้านนอ้องตองนะ้าทุกคนโดยเพราะว่าเพิ่นขึ้นบ้านใหม่เพิ่นบอกแต่กะบ,บริมาน้องมือเพิ่นขึ้นกะตุชิดกะคาวิยก็เลยบริมาเนาะก็เลยว่ามีเวลามื้อนี้นาะทุกคนอ่นะก็เลยนะมายินดีและกับชิผูเคียนเพินพ่นอวยพรเพิ่นนะ้าทุกคนเนาะเพิ่นขะึน้นบะ้านใหม่โดยกะเดียวเขาจะเข้าไปาาน้ำนกะันนาะทุกคนเนาะเข้าไปถามเพิ่นเะพิ่นเลยนาะทุกคนเลย อ่าไปท้ำกันเลยเนาะอ่าดูพ่อพี่นอ้องเบอร์ทุกคนเนาะกับพอดีว่ากําลังจะเข้าไปหาน้องต้องกับครอบครัวเพืนนะ่อนเนาะแอมก็เลยมาพอ่บอบาเซนเนาะทุกคนอ๋อสบายดีบาเซนเนาะโอ้ยมาตะโดนหรือบอ่ก่าลังมาของนึงนี่สวยมาทอด วนนี้นนนมนาอกะพอดีว่ามาก่อนทีมงานม้อนน่ะเพิ่นพากันด้นวยข้เขา่าเออโดยถ้า่อยเห็นขี่กายไปเลยด้วยนขี้เข้าได้พุ่นแล้วโอ้เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วโอ้อัอนน้อเนาะเร็วมาแช่จีเข้าอ่าแต่ับขึ้นไปอี่นโองอยู่ดีมีแฮงนะบ่แสนนาะอ่า สู่เนาะตัวเนาะออขอบใจขอบใจเนาะการเพิ่นก็ให้กำลังใจตลอดเนาะทุกคนเลยอ่ามาเซนเนาะทั้งมาเซนกระชีไปพุ่นแรงเข้าไปหาท่องเตยเมื่อก่อนไปดูโชคดีเนาะมาพุ่นตะพุ่นอะบ่มาแล้วมาแล้วเนาะค่อยเข้าไปทั้งพุ่นแหละค่อยออกมาพี่อ๋อโดี๋ยวกังดีคือกันเนาะดังเวียนกันเนาะตัวเนาะดูเนาะดยขอบใจบอเซนเนาะทุกคนเลยอ่าโดยอ่า๋ยวสิืมกระชีเข้าไปแล้วเนาะบัดนี้เนาะทุกคนอ่าบังเอิญนอะไรมาเจอกันเนาะ เฮือนกับใกล้กันท no. uh ุกคนเลยเฮือนกับ huh. ปินหน้าให้กันปันนีป huh. uh ันนีไหนทุกคนได้เฮือนกับได้คนละฝากทางเนาะเฮือนบอเสียนกับเฮือนนะดุซิดกับได้เนาะไส่ถักทายสบายดีเพื่อนบุกดูเนาะมันเหตุแห่งอยู่ดีอืมมันแปลงรถบ่อหรือว่าเนีไหเนาะาตกลางท่าไตบหมดสลาตาย ดนี่่อสบายดีเนาะงตองเลยพากันเหตุยังอันนี้แบ่งโดยโอ้โดยสบายดีเอยโอพากันเป็นช่างแปลงรถบ่อแบบนี้รถตายโอ้รถตายแล้วแย่ๆผู้สาเหตุแล้วบ่อแบบนี้บัเทียนบ่อโมเมนต์หัวเทียน ยุดยุดมอนไฟตายแลน่อวิตาเปล่าจะคนให้ให้อนั้นให้ลูกแพร่ไปเปลี่ยนก่อนไฟตัวนี้เด้อก่อนก่อนไฟตัวนี้มันเปียกน้ำร้ายมันตายก่อนไฟเป็นอะไรบ้างละแน่เชี่ยแน่แล้วก็เฮียนเบื้องพาขับไปเบื้องด้เทคันมีหลายเทคันบ้านหนึ่งก็เที่ยสองนี่ก็หัน ขึ้นแล้วบ่เฮือนอ่ะขึ้นแล้วขึ้นแล้วโดยขึ้นเอาเมืองสีซื้อบ่โดยแมนอ่ะขึนเอาเงื่อนงามโอ้ยังมวยทีคานเนาะโดยเอาทีเห็ดไว้ทีแล้ววันทีสองคารทีสองคานนี่บ่โดยโอ้ตัวนั่งเบื้องนั่นกับเทบ่เบื้องทางชุดเทบ่อแมนเลยเทอ้อมไม่เท่โอ้ตัวที่ว่าจงเนี่ยแมนเทเบิดเลยบอกล่ะโดยแมน า,าเนเอโอคนลายบ่อมาขึ้นเฮือนลายลา,า,า,ายเติบลายเติบเอ่ือนผูกแขนลายเติบบ่ออ่าได้เงินหลายแล้วเหมือนเอนาะ,ะใช่แม่เจ้าเลย แม่พันนอนนอนโอ้เพิ่นเอานอนนอนแล้วพาไปเบิ่งห้องเจ้าดูวยนะครับด้วยยังมเชิญมานอนจ้สวัยดีอ้๋อดีแม่เพิ่นเนาะอ่าสบายดีเนาะหาต้องมาอยู่พี่ก้อนก็ได้เนาะอ่าเพราะว่ามือขื่นเฮือนั่นโบได้มาเนาะแต่พิ่นกระบอกเพิ่นกระเชิญอยู่แต่ว่าเราบคาเวียกเนาะก็เลยมายอดหลังเด้อมาอวยพรยอดหลังเนาะอ่าก็มาโอเคเนาะ

เวลาผู้ใหญ่เอาอย่างไ้เขาต้องนบอเ,อเอาเด้อฮะเขาต้องบ่ลืมนเนาะมาอวยพรให้เด้อบันนี้เด,อด้ดเอเนาะฮะจะขึ้นเงินไม่เลี้ยงกับครอบหามีความสุขหลายๆเนาะนอนรับฝันดีเนาะให้เป็นสิริมงคลต่อชุมเจ้าแลืกับครอบครัวชุมเจ้านเนาะฮะาบ่ให้เจ็บหม่ให้ป่วยให้หาเงินหนาค้ำให้ได้หลายๆเนาะมีสุขภาพแข็งแรงให้ครอบครัวหักแพงกันเนาะทั้งพ่อทั้งเมียอะไรกะ ลูกชายทั้งนอ้องตองก็ให้เป็นคนหูคนจบแบบนี้ตล <Ouais. S 1> อดไปเนาะอ่าโดยสาธุเนาะดีใจน้ำแต่ว่าขึ้นไม่จชชื่อเนาะเห็นไว้นี่ก็พออยู่เลยได้ไหมทุกคนเออลงมาอยู่แหวบเบ่งได้บ่พาไปเบ่งได้บ่ได้ตามสบายอ่าเนาะทุกคนเลยตุกชิดกะมาตำลังเนาะมาซ่าก็ดีกว่าบ่มาโอ้

มีบาโอ้พุ่นญาณเนาะบ่หันอนดิว่าไปนอนตัวเฮาเฮ็ดนี่ยังเฮ็ดเองบัดบ่นํพ่อเพิ่นเฮ็ดเองใดที่เฮากจ้างซาเฮาจ้างๆเนาะยจ้างกบางส่วนเล็กน้อยที่เหลือกใดได้เฮากเฮ็ดเองอ๋ออยกันเฮ็ดอือเนาะดีๆอยกันเนะจับมจับตอกกได้จับอยกันอือ อะไเห็นอยู่นี่เล่าจังชิไปชอยบ้านน้องอ้อมบ่เจ้าเ้ยมือได้เลยสิเล่กันยังมเฮือนหอกันยังฉางเนาะเฮือนหอกันยังฉางเฮือนอ้อมกะทีมุ่งกะไปมุ่งให้แล้วแล้วแมน่าเห็นแล้วนะแมนมือนั้นกกสิบริไปฆ่าทางคนหนึ่งล้โพเป็นโ่โอ้โซ่เนแห้งตอนนี้กะลุกไปหูมอแข่งโอ้คุณดูบ้านใช่าปูอเงาผนไปหูม้อแลยหลับบุหร่หมมอตอนนะ้นอื เพิล้วลงห้แขวงบ่อนาะเพิ่นกับ้าวียกเพิ่นเเบินไปมุงเนาะเหมือนเนาะแต่เพิ่นกลับไปมุงให้แลว้วเนาะทุกคน,อน,น,นเอย,งงนยนนเอนาะอมันกระุ่งยากเน่เนาะเห็ดเวียกเนาะเ้ากระจักไหมันชวย้องมเียักนีช่ยเออนแต่ว่าของตัวเองก็ค กับจำเป็นต้องได้เหตุของตัวเองอารวยีเรียกเองเหตดขหมูมันกับบุปเป็นนะแ่นเนาะแอนอ่ารวเป็นได้เหตุของตนเองอ่าเลยเลยเนาะอออเนาะเนาะประมาณนี้นะทุกคนเนาะวมนีอย่างลายดอกที่จะมาผูกแคน่วยพรครอบครัวเพิินชื่อเนาะอาชีพ่ง เราเหมือนเฮียนจะเล็กจะหน่อยเนาะฮะดีใจอยู่บ่เมือมาหาฮะดีใจเนาะชิดก็แต่นาฮะเนาะ่นบอกมือมาผมบริมาซะเพราะว่าค่าวียกนี่ยไอวียักรายงานแม่ตัวชิดค่านำห้องสีเนาะส่ชดลายอ่าเลยเนาะต่าสบายเนาะสีลมกำ้องตองนี่แหละวันนี้กำลังตองเนาะใช้ผ้าข้าไปเบิ่งน้าแม่ห้องเนาะ โอ้พนบบกล้านอนนอนแตกคนเป็น่านิพีอโอ้เั็นนั่นอยากเป็นนักมวยญาตนิน่ะนี่เนาะโอ้มีอย่างกับก่อมวยชวนแล้วแหละโอ้หบ้านอะไรเรหายบ้านนี่บ้านใครอยู่ไม่มา,ฝาเฝ้าเนาะหลานเนาะเพราะว่าคำมันคืนเน่ย่านเนาะครับผมเห็นเนด้เนาะเลยมีบอกมีกบอกกีห่หลักหมักโจกแผงนบอกมีบดียินข่าวทีเลยอืยม มันยั้งอันดำดำมันมันยั้งอันตังเงาะไฟใหญ่เก็บมาขอมันเก็บมาอืมคนทีนมันทางมันเก็บมาโอ้เนาะเลยอืมเป็นยังฉิมุงเลยทุกคนเลยแล้วเป็นิเทเนาะเิเทคานอะไรกะนเลยเป็นอิไล่ใส่แผดานเนาะกระเบื้อเลยเจ้าเจ้าย่านผีบ่เจ้าจังประการลงมานอนย่านินั่นแหละฮะญานินั่นแหละ ย่านเห็นยังแม่จะก็นอนห้องนั <g liberals> <t> ่นจะก็นอนห้องนี่สิย่านยัง่านปองนี่บ่หรือว่าย่านปองนี่บ่บ่จ้ะบ่จ้ะยิน้ำเย็นยิน้ำเย็นกินน้ำเย็นเด้อเนาะเพิ่นเย็นเพิ่มยินน้ำเย็นเนาะแปงได้หรือบ่รถก่อนไฟตาย ะก่อนไฟตายอ๋อก่อนไฟตายเนาะทุกคนเนาะสหาาเเขใ้้อยแปลงก็ได้เนาะก่ <c oughs> อนไฟตายก่อ,อไนไฟจนมุ่งใคแล้วเนาะอ่าโดยเห็นและนะ้วเนาะขอบใจหล,ล,ลายๆเนาะว่าลมกับมันไม่ต้องตองแล้วอ่าก็บางไม่นะเพราะว่ามือที้งอ,อได้ไปเพื่อนบอกน้องอ้อมบอกหันเพราะว่าสิบอะไรไปหันสร้างท่อภูเป็นภูครั <S S S บประมูลของอไฟถล่ม พอคนสบายแ้เนาะเนาะทุกคนเข้าใจน้ำกันเนาะเพราะว่าพอน้องตองนี่เห็ดน้ำกันกับชางนั่นเนาะโดยพูดแบบว่ากำชากเพราะุลใดแม่ไม่เนาะอ่ามีเหตุผลเนาะเข้าใจโดยผู้ทุงคนบอกเข้าใจว่าอายเป็นผู้หับบนมือให้ผู้เป็นผู้รักอ่าเนาะเลยอ่าเข้าใจเนาะให้ทุกคนเข้าใจตรงกันเนาะเพรว่าเอฟซีก็ทามมาล่ายเป็นว่า ประเดี love, ๋ยนพอน้องตองชิไปมุ้งให้น้องอ้อมทั้งพอเพิ่นกะยากวิอยากน้ำเนาะเลยกะช่างผู้ที่เฮ็ดน้ากันปัดเพิ่นบัดบยู่เนาะโดยพอเพิ่นโบสบายแฮ้อ่าแกกะบบเป็นยังเนาะเฮ็ดแลี่ยวเนาะอ่าครัให้ทุกคนได้หูน้ากันเนาะเพราะวก็บอกอยู่ข่าอเพิ่นอยู่ว่าสร้างหันพอเพื่อนโบสบายแห้งเอาลูกแข็งเก็พอหนึ่งสองวันอ๋อโดยโดยเนาะโดยโดยน้องมาบอกทันแล้วมื่อนานเพื่อนนกแข็งแล้วค่ะ เอพชีเพิ่นกับรงมาว่าอันอยากเห็นหลังคาบ้านน้องอ้อมแล้วกับก็บอกเพื่อนอยู่เนาะใจเย็นๆเนาะก็บอกแต่พอดีว่าจะไปบอกช่างให้ว่าอดีบอกแล้วแลลวก็มาแล้วก็ลายช่องหรอกมาอัปเดตก็คือชีเห็นแล้วเนาะบอยมาแต่เฮ้าบอยมาแต่ข่อยเนาะชีเห็นนั่งอันนี้เนาะเสื้อแบบค้าเอาขัา้นท่าพุทธ โบราณข้าวบ่อเทคขันทำพุกครบเนี่ยวัพี่ร่างเขาเขาบานเขายังหลายหลายปีแล้วนี่อันนี้นะทุกๆมันจิ้กฟุบอยู่ตัวโบได้มันบ่มีแนวจับเนาะบ่มีแนวแบบครึ่งช่อยกันหวานซะเนาะนีเฮคือว่ามกวอลพุกัวบงกบของเฮาอ่าโบรามันเฮ้ยเราไม่แหนบาดนี้เฮาเฮ็ดจะได้ก็ได้โอ้เอาจะเฮ็ดน้ำเลยก็ได้เนาะเลยอ่าผมจังบ่เสียเวลาเจ้านใจว่า เซไปงานี่การบ่แม่นเขินอ่าเนาะอ่า I w o u t m n พิมพ์เพราะว่าเฮาสร้างเขาเฮ็ดกับซานเขาแล้วก็เฮาถ่าสางเขาอ่าเนาะกันอือเข้าใจเนาะโดยย่างเพิ่นเข้าใจยน FC เข้าใจผิดเนาะหาบ่ยะ ฟังน้ำกันเด้อเพื่อนอาจจะเข้าใจเนาะโดยอาจารย์เพิ่งคอใจะิดจะอธิบายเพื่อนฟังเ <c oughs> พราะว่าตัวทิดนี่เป็นชื่อเป็นคน,น,นคกลางเนาะเป็นผู้ฮับฟังอ่แต่คันแม่น้องอ้อมเนาะให้ไปบอกกับสร้างท้องอ่าแตะก,กี้หันให้ตัดตะลันหันมือหนึ่งอ้ายนี่ไปบอกกับสร้างท้องโอ้บานนี้หันอ้ายยังได้ขอหองกับอสร้างท้องอีก ให้ขอตั้งเสาให้แม่ดอกอ้อมหันทังหน้า3เสาทังหลัง3เสาอีกอ่ายังได้ขอสร้างนี่ได้ไปตั้งซอยหันนะโ้ตั้ง้ได้ก็สาธุบ่ได้ตั้งให้ได้บ่แม่นว่าอายสิเว้าเอาได้เพิ่นก็อยากได้เงินพแลเนาะโดยเพิ่นก็เอาเสาละพันเาดเสาละพันดอยู่ในเขตนี้ตั้งเสาหันดโตั้งเสากคือมีเสาละพันดอยู่ในบ้านนี่ีครูอยู่อาจสิคือกันเนาะสิ่งทุกอย่าง เฮ็ดกระต้องอยากได้เงินเนาะสั้นพินอเได้พินอะคาได้เพินหักแพงกันครับเจ้าเนาะแต่านแ้านี่เอาพินมาซอยสักยัติมีพินก็ยังบอกว่าเป็นยังเพื่อว่าเลาเอาเพื่อว่าหักแพงกัน่ต้องการหันือว่าอเอิดไม่ยาได้ือกามาตัวเดาะคุณดะอีก็ดีใจเนาะกระชัมวา ทางพ่อต้องตองนี่เพิ่นกกนั่งได้ซอยเนาะซอยแล้วเนา้อภาพสั้นกัสิได้เสียแต่นี่เพิ่นบ่ได้เสียเงินบ่ตั้งให้ละละตั้งซ้ำตั้งให้ละละลยูกคันว่าคันว่าอยู่ทางอื่นหรือว่าอยู่บนอื่นนี่แม่นเอาเงินชาวละพันเลยหกเช่าก็หกพันหกเชาวก็หกพันเว้ยหลังต่างหักเลยแต่ว่าอย่างนี้ เพื่อนเข้าใจคิดว่าสิบอเข้าใจกันให้เข้าใจเนาะเอฟซีเขานี่แหละชนลายเนาะเพิ่อนเชื่อเพิ่นเบิ่งเพิ่นแล้วมันสิบอเข้าใจอ่าบบตีเพื่อนเพื่อนตะวันห้องโบตีเนาะแล้วเขาคือคอยเป็นเป็นชื่อนี่คอยต้องอธิบายแล้วก็ต้องถามแล้วเจ้าก็ต้องอธิบายเพื่อนเข้าใจแล้วก็จบโอเป็นยังเนาะโอเป็นยังไงสร้างท้องหั่น ไปแม่น้องอ้อมหันไปจานหันคือหมื่นหนึ่งคือดังค่าบาทนี่หันอาจไปบอกอีกรอบสองาซอยป่าเขาแน่ยตัว่าป่าหันเขาบ่มีผู้ชายต่างซอยแน่แต่สามทองยังคือถึงแต่ต่างซอยน้ำอายนี้เอโดูนะยังไงสามหมื่นหนึ่งหันแล้วคือเก่า่าสามทองไหนคิดถอ้เด้อไปตั้งเข้าใจเนาะบ่มีไฟว่าอย่างดอกเพราว่าคอยคอยกัน ตอบ RFC ตามแบบที่เขาตอบทุกคนเพิ่นจะเข้าใจเองเนาะโดยจะมาอธิบายว่าอ่าโดยโดยเนาะอ่าแนนเพราะว่าคือพอน้องอ้อมพอน้องตองก็แม่น้องอ้อมนี่อยากจะเข้าใจกันอยู่แล้วเนาะผู้ที่บอกเข้าใจก็คือ FC เฮาไปเชืญอ่าบอกเป็นยังเนาะจากแม่แม่น้องอ้อมมาช่วยงานอยู่ในโมเนช่วยดะการให้กินบบซื้อบอกพี่เป็นนวดอ่าปั้นหนาแสนโอ้ที่ ที่นแม่น้องอ้อมมากอช่อยนะบ่โดยได้ได้หาได้บ่เป็นมาอายบ่ได้ได้หายตีต่างซอยกันอายก็ไปซอยหันเพื่อนเขาบซอยนี่ให้เป็น่วานเนาะโดยบ่เป็นวาเซียต่างว่าให้มีมีรายได้น้ำกันเนาะดีดีดีก็แบ่งปันกัน ไอ้เอวย่องแบ่งปันกันถูกต้องแล้วเนาะอ่าชมเชยแมนความเจ้าเนาะบ่แมนวาสิ่ามาใส่งานแมนองอฟฟี่บอ่าให้เอซีเข้าใจน้ากันเด้อเนาะฟังจากปากเพื่อนเนาะอาเดี๋ยวค้าใจอย่างคอมเมนต์มาอีกเดี๋ยวตุสิทธอ์ามให้จัดเจาะให้แบบละเอียดเลยเนาะเพราะเพราะต้องตองเนาะเดยบอเข้าใจทั้งแมนองอมบอเดี๋ยวคอยไปทามให้อีกทางนั้นค่ะอาเนาะแนวนี้แบบว่าจังเดีนนน้อ่าต่ช่วยไลยนั้น ผู้ชีตีโพตีไพ่ไปก้อนกับโบติก็เป็นแบบว่าเอฟซีเฮาเพิ่นพังเพิ่นบอกเขาใจกับโบติเพิ่นเพิ่นเป็นห่วงเพิ่นอยากเข้าใจเฮาเฮาหน้าที่เฮาก็คืออธิบายเิ่นพังให้เข้าใจแบบนี้เลยเนาะอ่าดีแล้วดีเนาะคันอ่าคันคันอีตูนป่าแหงย่งไรไปหาโลรงจ้าเข้าไปตั้งเสาหายบกเสาอ่าบัตรที่เพิ่นนั่นจ้างมุ่งหลังค่านี่เทไร หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งโอ้จ้างแววเรียบร้อยหันมี่จ้างแต่หลังคาแจ้งจ้างแต่หลังค่าคำว่าไล่รวมถึงอันเช่านี่แม่นหมื่นหกหมื่นหกคุแล้วโอ้เพะมั้าหมื่นหนึ่งเพื่อว่าเขาขายอืมุ้งมุ้งหลังค่านี่คือความหมายขึ้นโค้งขึ้นอย่างน้ำไหนมันบอกโนยขึ้นโค้งเดียวโมเมนต์เฉพาะติตอกเตะชักกะซีไรทุกคนเอ้ยอ๋อหน้อยเข้าใจเด้อเข้าใจเด้อมุ้งนี่เดียวบดเป็นดังต่อเงินเพราะว่า ่นสิตั้งเสาปุ๊บขึ้นโค้งเนาะขึ้นโค้งต่อโค้งไม่แบบนี้เนาะแล้วก็แทกที่เอาสังกะสีมาใส่เนาะพอยืนก็ได้บ่ไปยังอาที่สะดวกโลดเนาะเอาง่ายๆเนาะอ่าดีดีดีเขาบอกให้เข้าใจกันแบนี้ลดเนาะทุกคนเลยเพราะว่าเอฟซจังบอกเข้าใจทั้งพอน้องตองนี่ก็พิษเนาะ เอเาเอาเอาเอาแบบนี้ละเอียดเนาะทุกคนเนาะหรือว่านี่ไปมุ่งไห้ล้วเรียบรอดดาวกันยังไงไปซอยตั้งเสาของน้ำอีกหกสี่เสาโอ้ไปไปซอยอะไรดีดนาะเอหันเดาตั้งถึงโมได้ผู้เดียวอ๋อเสาของน้ำฮะเนยะได้เอาเงินน้ำบ่ะบ่ฮะเนาะเพิ่นกับได้เอาเงินน้ำผู้ที่ได้กับผู้เดียวเพิ่อนเนาะสร้างเอแนาะ่า ยอดยังพอต้องจองจังไปเบิ้งขอเสีอธิบายพังเชื่อโบย่าบข่าย่านบโเข้าใจเนาะย้อนเป็นหักแพงเป็นเพื่อนพี่น้องเป็นก็จกให้แม่น้องอ้อมนั่นมีได้ห้องน้ำแม่นบอกอ่าเพื่อนก็บบดเอ้าสาน้องมีอ่าเพื่อนกับได้เอาเงินน้ำจักกีบเด้อทุกคนเลยเนาะที่สามพันก็คือมีแตรช่างเอได้เนาะอ่าละเอียดยิบบาทนี่เนาะทุกคนเลยเข้าใจตรงกันเนาะอ่าบ่เป็นยังพอต้องจองบ่เป็นยังเพราะว่าเพื่อนผู้บ่เข้าใจกะ แล้วแต่เพื่อนจะคอมเมนต์ไหนนี่แกเนาะแต้คอยครเจ้าของช่องนี่ก็ยังเคยถือด่าถือว้าถึงยังทำบลละเอียดกาพี่น้องเลยอ่าอธิบายก็เลยอยากว่าอยากว่ากลัวแฟนเบิ่งแล้วเพแฟนบ่เข้าใจแม่นบางคนก็สิเอาใจตัวเองเบิ่งแล้วก็อยากให้มันได้ใจได้ใจอ่าบ่เป็นหยังเนาะมุ่งให้แล้วอันนี้อธิบายให้ก็เละเอียดให้ฟังโดยโดยโดยก็คือแันคอมเมนต์มาวอาว่าเป็นหยังแม่น้องต้องก็พอน้องต้องนี่ เอาของแม่น้องอ้อมมากันคือบ่ได้ให้เงินสิบ่คิดถึงหลอกให้วันละแสนให้ได้อ๋อบ่แม่นเอาของเอาแม่น้องอ้อมมาเฮ็ดเวียกจ้าเฮ็ดเอาของมา้เอาหยังเนาะอ่าอ่าเนาะอ่าบ่เป็นหยังเนาะให้แม่น้องอ้อมนํามาเพิ่นก็ให้วันละแสนอ่าเนาะทุกคนเอ้ยโอ้ยเนาะแต่บัดทีเจ้าไปยเจ้าบ่ได้อยากได้เงินบ่ซะ เอาตัองสร้างทองสร้างทองอ่าบ่อเล็บแบบคือตัวอย่างตั้งเสานี่ตั้งเสาห้องน้ำหน่บ่บ่อ่าเนาะทุกคนเอ้เข้าใจน้ำกันเนาะก็คือตั้งเสาอ้าเนาะเอาตะหุกเซนหาหงได้ค่ะต้องทำเงินใหญ่นะนาทีมันถือเช่าละพันเนาะโอ้ยหุกเซนหาน้ำเอื้อยนะโอ้ดนี่กันเป็นแม่น้อง น้องแม่น้องอ้อมเนาะอ่านี่แม่นเพิ่นนี่แม่นน้องเขยความหมายเนาะอ่าเฮ้ยไม่ต้องคิดนยังไรเนาะเฮาเอ๊ะเฮาเป็นคือว่าเฮาก็บ่ต้องคิดนยังไรยบบฟีชีอยากจะเข้าใจอยู่แล้วว่าเป็นยังไงนาะอ่าดูเลยเข้าใจแล้วเนาะอ่าเป็นเข้าใจอยู่แล้วบ่ยาก้เราฟ FC ตัวชิดนึงมีแต่คนหนักเพิ่นว่าภาคมาบอกไอ้ซื้อเพิ่นว่า อันให้อันไปมุ้งให้แน่มือหนะเนาะเพราะว่าเนย่ดผลตุกคือชื่อเล่้นหนาเนาะอ่าผมเป็นยังดอก่นไปมุ้งแล้วเด้อทุกคนเด้ออ่าแล้วก็มื้อนี้เนี่ยตวชิดมาหู้จักจิวบอม่ายังหู้แล้วค่าแต่แปลงรถกิ่นี่เนาะอ่ามาอวยพรถึนเดือนใหม่เนาะอ่าอยู่นี่มีแห้งหักแหงกันเนาะกับลูกกับเมียเนาะเอาผูกเขนกาไว้น้ำเพิินเด้อเนาะเล็กๆน้อยๆกาให้เจ้า แข่งกันกับลูกกับเมียฮะเปิ่งแย่งเพื่อนแล้วก็บผักทางครอบครัวน้องอ้อมนําเนาะเป็นเป็นผู้ชายเนาะก็ให้เพื่อนกันมีอย่างกับเพื่อนแล้วเนาะน้องเคยนี่กับน้องกาดโอ้ผู้มีผู้ชายเนาะมันกะเมกี้พวกรถติ๊กขุดเขาน้าถ้าปั๊บเหมือนอะไรเพิ่นไปขอกินข่อยก็ตักให้ได้สิบนมงมาแบ่เป็นหยังเนาะเป็นหยังฮักแข่งกันเนาะบ่ลถูกบ่ทัดก็แบ่งกันกินม่าบุญมันภาษีเราบ่เคยถิ่มกันเนาะอ้ายเออเนาะอ่าเนาะ FC ทุกคนผู้ที่เบิ่งติดตามให้เบิ่งกันยาวๆเลือกเนาะให้เบิ่งไปทางหลังน้ำเมื่อว่าเขาสีเบิ่งเลยกะตัดสินโลดเนาะทุกคนแต่เอฟซีทุกทีอาจจะเข้าใจอยู่แล้วหรอกยากเลอกเนาะว่ามันเป็นอายเกินหนองกันอยู่แล้วเพราะมันถูอื่นผู้ไกด์อ่าเลยๆนะแล้วบริถิมกันโอ้ดีแล้วเนาะแพงกันเนาะเอาขอบใจเนาะรบกวนชั้นนี้เนาะเอากาศโดนเติมเลยเขากะดีใจน้ำเด้อเนาะเนาะรับก็ให้นอนาะรับผ่านดีเนาะ ตงแต่ยังบวคักป่ะไดนเนาะยังเป็นฮองเป็นยังยาม้านเนาะด้วยอ้าวก็ผมก็ใจอ่าเนาะนเนี่ยนอนดับมาจไดยเงินหมื่นเพิ่นขึ้นมาได้เงินแสนแบงมือมากหลาแก้ไม่โกดธป่ากปธดมีคนอีดูกูหน้าเด้อใา่เถอนเนาะอ่าเช่นกันเนาะโดยรบกวนฉันนี่เนาะอ่าดิฉันขอลากรับเนาะป่ะนี้เนาะอ่าน้องตองน้องเด้อเป็นเด็กดีคือเก่าเด้อน้องเด้ออ่าเนาะโดยฮะทุกคนเอ่ยเนาะ อ่าดลมกับเพื่อนเนาะทุกคนเอียดียเนาะฮะโดยเนาะ,นะพอพ,พี่น้องเลยฮะหลังจากที่เขาไปลมแล้วก็ไปคุยกับมาเพื่อนเนาะแล้วก็เขาไปอวยพรเพื่อนนอทางครอบครัวน้องตองนอเขาก็ได้เข้าใจนในห,หลายๆอย่างเนาะทุกคนเนาะเพร่ะวาทางด้าน,นะ,ะเรื่องมุงหลังคาเนาะที่ว่า เอฟซีก็ได้คอมเมนต์มาหลายเนาะว่าเกี่ยวกับอ่าพอ้องตองฮันเนาะโดยกะจะเข้าใจน้ำกันแลวเนาะทุกคนเนาะโดยสิปประมาณนี่เนาะทุกคนกะสุดท้ายนี้ตุชิดกับบุมีอย่างายเนาะนอกจากว่าคำอวยพรเนาะที่ให้เอฟซีของตุชิดทุกคนเนาะจงมีสุขภาพแข็งแรงโดยความเจ็บอย่าได้ความไข่อย่ามีให้มีความสุขหลายๆเนาะทุกคนเลยโดย เบิ่งแล้วก็อาจจะพึ่งขามโฆษณาให้ตุชิดเดอ้อเพื่อให้ตุชิดมีไรายได้เนาะเพื่อมีเงินใส่น้ำมันรถทุกคนเด้เพื่อที่ไปปั่นซุปแล้วก็แบ่งปันความหักแบ่งปันความอบอุ่นให้แต่ละครอบครัวเนาะทุกคนเนาะตุชิดถ้ามีโอกาสก็จะเห็นให้ดีที่ชุดเดอ้อทุกคนเดอ้อโดยฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดซับสไครตเพื่อเป็นกําลังใจให้ตุชิดเหตุคลิปต่อๆไปในี่เด้อทุกคนโดยสบายดีเนาะพี่พี่น้อง